สวัสดีครับ อยู่กับทหารชายแดนนะครับ วันนี้ เราพามาดูเจ้าคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ วันนี้ มาในงานดันนะครับ คูโบต้าสายดัน เสียงท่อเสียงโบนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง ครับสำหรับคันนี้ก็ สี่สิบแปด แรงม้าเศษนะครับ ไม่เต็ม สี่สิบเก้า นะครับ น้ำหนักตัวรถก็ สอง ตันกว่าๆครับ ใครเข้ามาชมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องทหารชายแดนให้ด้วยนะครับ วันนี้งานดันปรับพื้นที่สวนนะครับ ปรับพื้นที่สวน ข้างบ้านครับ แรงดีครับ คล่องตัวจริงครับคูโบต้า เดินหน้าถอยหลังนี่รวดเร็วนะครับ อันนี้ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังนะครับ กำลังดีครับ คล่องตัว สำหรับ พี่น้องบางคนครับก็จะอยากได้แต่ รถ ไถที่มันมีขนาดใหญ่ๆ แต่บางทีคือไม่ได้มองว่าเอาไปใช้อะไร บางทีมันก็เกินความจำเป็น แพงราคาแพงเปล่าๆครับ สำหรับคูโบต้าคันขนาดกลางๆประมาณนี้ทำงานคล่องตัวครับ สายดันจริงๆครับ ส่วนมากช่วงนี้มีแต่งานดันนะครับ งานปรับพื้นที่ วันนี้เป็นพื้นที่สวนครับ โอ้เสียงลั่นๆเลยครับ ทั้งท่อทั้งโบ วันนี้แบกหางหลังนี่ น่าจะเป็นหางหางหกนะครับ หางหก ก็ช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวรถ อาจจะฟรีน้อยลงครับ แต่ก็ยังยังฟรีอยู่ครับ นี่ครับข้อดีของ คูโบต้ามันก็จะมีข้อเสียอยู่ในตัว ข้อดีคือน้ำหนักตัวเบาเนี่ยเวลาลง ไถในนานี่ก็จะ ไม่ค่อยจมไม่ค่อยติด แต่ในความเบาของตัวรถเนี่ย เวลาเจองานดันหนักๆหรืองานไถหนักๆก็จะทำให้ตัวรถฟรีได้ อันนี้ก็โยกเข้ามาดูการปรับพื้นที่นาครับ สายดันนี้ครับ ดันที่สวนดันที่นา พี่น้องจะเห็นนะครับ ค่อนข้างจะฟรีเยอะทีเดียวครับ วันนี้พอลงนาก็แบกโรตารี่ข้างหลังมานะครับ พี่เอมมี่ดิงซิ่งนะครับ ขอบคุณเครดิตคลิปมากครับผม พี่แกฝีมือดีจริงครับ เสียงลั่นๆนะครับ เสียงท่อ สะใจมากครับ ทั้งท่อทั้งโบนี่ โอ้โห มากันกระหึ่มหูครับ ลงรถมาคุยกันไม่รู้เรื่อง หูอื้อครับ ครับ ลาไปก่อนครับวันนี้ครับ ทหารชายแดนครับผม สวัสดีครับ